สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ตอนเช้าเก้าโมงครับ ผมทำงานเสร็จแล้วครับ กลับบ้านครับกำลังกลับบ้านครับ กำลังไป รถไฟใต้ดินครับ ผมขึ้นรถไฟรถไฟใต้ดินก่อนแล้วก็เปลี่ยนรถเมล์ครับ ที่นี่ สถานีรถไฟใต้ดินครับ
편입 자격증도 한 번에 합격 해커스. 승차 시 발빠짐에 주의하세요.
ที่นี่สถานีรถไฟกังนัมครับ ผมต้องเปลี่ยนรถเมล์ครับ รถเมล์ผมต้องรอยี่สิบนาทีครับ ผมต้องรอยี่สิบนาทีครับ วันวันจันทร์ครับวันนี้วันจันทร์ครับ นี่ในเมืองไทยสถานการณ์ โควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรบ้างครับ ขอให้ทุกๆคนสุขภาพดีมากๆครับ รถเมล์กำลังมาครับ อันนี้ของผมครับ ผมลงรถเมล์ครับถึงบ้านครับ อันนี้ต้นไม้สวยมากครับ ตอนนี้ผมคิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนเกาหลี อยู่ที่อพาร์ตเมนต์แบบนี้ครับบ้านผมข้างหลังมีภูเขาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม อยากจะทำขนมปังครับคาสเทลล่า แต่ ผม เอ่อไม่เคยทำเท่าไรแต่วันนี้ผม เอ่อพยายามครับ เอ่อถ้าที่บ้านทำที่บ้านก็ต่อสุขภาพดีกว่าผมคิดว่าครับ แล้วก็ลูกสาวกับภรรยาก็ผมคิดว่า ชอบครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อแนะนำวัตถุดิบครับ อันนี้แป้งสำหรับขนมครับ อันนี้น้ำตาล น้ำผงน้ำผึ้งน้ำผึ้งครับ อันนี้ไข่ครับ อันนี้นมสดครับ อันนี้น้ำมันครับ ผมเตรียมไข่ก่อนครับ แตกต่างกันครับ สีเหลืองสีขาว ทำหมูแดงก่อนครับ อันนี้พอแล้วครับผมคิดว่าพอแล้วหมดแรง แล้วก็ผสม แล้วก็สีเหลืองสีขาวผสมครับ พอเป็นครับ แล้วก็ ไข่ครับ แล้วก็น้ำเพิ่มครับน้ำเพิ่ม นมสด น้ำมันครับน้ำ นี่นี่ผสมครับ ใส่นี่ครับ อันนี้พอครับ ใส่ที่นี่ครับ เยอะมากๆเยอะเกินไปครับ เยอะเกินไปครับ ใส่ใส่โอเว่นครับ ผมคิดว่าทำเสร็จแล้วครับ ไม่สวยครับไม่สวย ไม่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าครับ อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ ผมคิดผมคิดว่ากินได้ครับ ผมหั่นครับ สวยไหมครับน่ากินไหมครับ ขนมปังคาสเทลล่าครับผมชิมครับ ไม่สวยแต่อร่อยมากๆครับไม่หวานเท่าไหร่ ผมคิดว่าต่อสุขภาพดีกว่าไม่หวาน ไม่ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ โยกุรต์ครับ อร่อยมากครับ ผมชอบ ขนมปังครับคาสเทลล่า อร่อยครับอร่อย 맛있어요. 부드럽고 맛있어요. on, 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 on แล้วก็อร่อยครับ ไม่หวานเกินไป หวานผสมหวาน หวานหวานแต่ไม่หวานเกินไป วันนี้ลูกสาวไปไปหมอครับอันนี้เปลี่ยนพันธุ์ไม่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ดีกว่า ไม่แข็งแข็ง นิ่ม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 คาสเทลล่าครับอันนี้ดีกว่าครับกิน สำหรับอาหารเย็นครับภรรยาลูกสาว อร่อยมาก ผมเรียนขนมปังครั้งหน้า สวยสวยสวยครับครั้งหน้าสวยคน วันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ แต่อร่อยครับ ไม่สวยแต่อร่อยต่อสุขภาพ ขนมครับ ชิมเสร็จแล้วครับ กินกับกาแฟดีกว่าครับ วันนี้ทำ ขนมปังแล้วก็ชิมแล้วครับ ถึงแม้ว่าไม่สวยแต่ครั้งหน้าครับผมเรียนอีกครับ ทำสวยๆครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ